ใช่ไหมครับคนสวย จริงไหมครับ
อะไรนะคะ
โอ้ย แฟนเหรอครับ
อืมไม่มีแฟน
ทำไมไม่มีแฟนครับ
มีไปทำไมอะคะไม่ต้องไม่ต้องมีหรอก
โอ้ introvert เหรอครับ
หนักกว่านั้นอีกค่ะ
เป็นอะไรครับ
ช่วงช่วงนี้เล่นโลควาย
โลควายคืออะไรครับ
อ๋อโดนหลอกบ่อยไม่อยาก
ไหนเขาอะครับ
เขากุดแล้วดิคะเหลือแต่อหมวยอันเนี้ย
เอาเหรอ
อืม
ใครจะกล้าหลอกครับเนี่ย
เอ่อ ไม่รู้สิคะกลัวโดนหลอก
ก็เลยหลอกเขาก่อนใช่ไหม
ไม่เคยหลอกใครนะ
อืมไม่จริงอ่ะ
แล้วอยากโดนหลอกเปล่า
ก็โดนหลอกมาตลอดนะครับ มีข้าวไหมครับก่อนประเทศจะรี
กระเป๋าอะไรคะอุ้ยอีเหี้ยกดผิด
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ด่าผมทำไมครับเนี่ยหนึ่งหนึ่งสองสี่ศูนย์ครับหนึ่งสองสี่ศูนย์หนึ่งสองสี่ศูนย์ ขอบคุณครับใจดีเหมือนกันเนี่ยแล้วใครช่างกล้าหลอกครับคนใจดีขนาดนี้ โอ้ยเหี้ยฝนก็ดังเหลือเกินไอสัตว์โอ้เหี้ยเดี๋ยวเจอกันครับ แล้วแล้วแล้วรถผมนี่จะได้ไหม คุณว่า
มันยัง ไม่มีใครตอบเลยอะค่ะ
อ้าว ไหนบอกว่า
คุณรีบใช้เหรอ ทำไมอะรถคุณมันขับไม่ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้รีบใช้รถครับแต่ แต่ว่าผมรอตอบข้อความคุณอยู่ไง แย่จัง พูดไม่ทันเอ้าภารกิจผมอยู่แล้วครับประธานนมผงแห่งประเทศไทย และไฟเอ็มครับ ผมคือประธานนมผงครับประธานรุ่นทำไมไอติมก็แค่เป็นหัวหน้าแก๊งครับแต่ผมคือประธานเข้าใจปะฝันร้ายเฮียอะไรครับกูอะประธานเวลาเราคุยเราก็อยากให้เขารู้ดิเฮียใช่ปะ